ไฟหน้าใหม่เว้ย ไฟหน้าเป็นลูกล็อกเว้ยไฟนี้ไม่ใช่ลูกล็อกเว้ย
เป็นไง
แยกตรงนี้ก็ไม่แยกตรงนี้มันก็เป็นเรื่องแล้ว
เพราะอะไรนะ
มันแยกตรงนี้เราก็แดกแล้วแม่งไม่แยกทีเดียวเลิกกันเลย
เออ
ไฟหน้าไฟหน้า
เสียดายเนาะเสียดายเนาะ
เห็นชัดที่สุด
เออ
พอแล้วพอแล้ว
พี่ตุ๊ พี่ตุ๊ครับ พี่ตุ๊หายไปนานไหมไฟนี่หายไปนานไหม
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเลยเหรอทำไมกลับมาต่อยอีก
เห็นน้องไงมาเป็นเพื่อนน้องไงเป็นห่วงไอ้เฉียบขาด
เห็นน้องกลับมาชกอยากชกบ้าง
ไม่
แล้วไฟนี้ให้คะแนนว่าสอบผ่านไหมการชก
เป็นห่วง ผ่านเลยก็มวยนี่นะแยกตรงนี้เราเป็นต่อแล้วมวยมันดันกันแล้วเนี่ย
เหรอ อ่า
ใช่ไหมพอตรงนี้ไม่แยกไม่ได้ทำอะไรเลยราคาไปแล้ว
อ่า อ่าผลงานนักมวยสอบผ่านแต่ว่าจังหวะตรงนี้นะที่ว่าไม่แยกันะ
ม นเห็นชัดเลยโอ้มันทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อ่า